เมื่อคืน แก้ระบบไฟใหม่นะ หลังจาก ไปธุระมานะ ที่ระยอง กลับมาปรากฏว่าแบตสองลูกน็อกไปนะฮะ เสียไปลูกหนึ่งนะอีกลูกหนึ่ง ฟื้นกลับมาได้นะ ก็มาแก้ระบบใหม่นะ คิดว่าไอตัว เอ็ม อี ซี เอ็ม ดำเนี่ยมัน ชาร์จกระแสได้น้อย ตอนนั้นมาวัดได้ประมาณแค่ สองสาม แอมป์เองนะฮะ ซึ่งอาจจะไม่พอนะครับต่อการใช้งานนะครับ ทีนี้เราแก้ระบบใหม่ จากแผงตัวนี้นะแผงตัวนี้มันเป็นแผงผ่าอยู่แล้วนะครับเราก็จับมาแยกนะครับแยกสองตัว เข้าเบรกเกอร์สองตัวนะ แล้วก็ชาร์จตรงนะ ตัวนี้ก็จะผ่านไดโอด bridge นะครับ ตัวนี้ไดโอด bridge นะครับ ไดโอด bridge สองตัวแยกนะครับสองตัวตัวละลูกนะ แล้วก็ อันนี้ก็ไปที่แบตนะครับสองสายเนี่ยไปที่แบตเตอรี่นะ แล้วก็ผ่านไดโอด bridge ปุ๊บนะครับขั้วบวกนะครับเอาได ไดโอด bridge บล็อกไว้นะครับป้องกันไฟย้อนนะครับ แล้วก็ไปชาร์จลงที่ แบตเตอรี่เรานะฮะ ตัวนี้นะครับ นี่แบตเตอรี่สองลูกเดี๋ยวจะเพิ่มแบตอีกสองลูกนะ มันจะได้แบตเป็นสี่ลูกนะครับเวลาใช้ไฟจะได้ไม่ ไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องของไฟ หมดนะ ตอนนี้มาดูกระแสจากแผงที่ชาร์จนะครับไปที่แบตเตอรี่นะ ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง แอมป์นะครับตอนนี้เช้าๆเนาะ กี่โมงวะ เก้าโมงยี่สิบนะ ตอนนี้นะครับ เจ็ดจุดสอง นะครับ แล้วเราก็เปิดปั๊มนะครับตัวนี้เปิดปั๊มดึงมาใช้กับปั๊มนะครับ ปั๊มกินกินอยู่ที่ สี่จุดสาม นะครับ ก็เท่ากับว่าเหลือชาร์จแบตเตอรี่สามแอมป์นะ ตอนนี้ อ่า อันนี้ดึงไปใช้ปั๊มเติมน้ำด้วยนะ ก็เดี๋ยวลองระบบนี้ดูว่ามันจะ work แค่ไหนนะ ครับวันนี้ต่อแบตเตอรี่เพิ่มนะ เพิ่มเป็นสี่ลูกนะครับยี่สิบสี่โวลต์สี่ลูก ฝั่งละสองลูกนะครับ แอมป์มันเพิ่มมากขึ้นนะครับมันทำ เพิ่มแทงน้ำให้มันใหญ่ขึ้นนะ ก็ชาร์จตรงนะครับ จากแผงหนึ่งแผงนะ ชาร์จตรงนะครับโดยใช้ไดโอด bridge นะครับแยกชาร์จนะครับ ก็ชุดละ ชุดละสองลูกนะ อ่า ตอนนี้ ไฟอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบสี่จุดแปดจุดเก้านะฮะ เพิ่มไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราพรุ่งนี้นะระบบการชาร์จมันจะเป็นยังไงนะฮะ ก็ เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งโอเคครับ ครับตอนนี้บ่ายสองนะครับ แล้วก็เปิดพัดลมสองตัวนะฮะ แล้วก็ชาร์จ แบตเตอรี่นะ ของ power bank นะฮะ กินอยู่แอมป์กว่าๆนะ ตัวนี้ก็ กินอยู่ประมาณสองแอมป์ หนึ่งจุดเก้าสองแอมป์ โอเค ทีนี้มาดู ฝั่งชาร์จนะครับ ฝั่งชาร์จเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้ อยู่ที่ยี่สิบเจ็ดโวลต์ นะฮะ อันนี้ ยี่สิบเจ็ดโวลต์นะฮะ ประมาณยี่สิบเจ็ดโวลต์ <coughs> ชาร์จ ไปเข้าแบตเตอรี่ที่ เก้าจุดสี่ เก้าจุดห้า แอมป์ นะฮะ แบ่งเป็นชุดละสองลูกนะครับ ก็ลูกละ สี่จุดหก แอมป์ สี่จุดหก สี่จุดเจ็ด นะฮะ อันนี้ ดึงไปใช้ ดึงไปใช้ก็ประมาณ สองแอมป์นะฮะ อันนี้ก็จะดึงจากปั๊มทีนี้มาดูที่ ตัวแบตเตอรี่กันนะฮะ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ชาร์จอยู่เท่าไหร่ ไปดูตรงนี้นะ สี่จุดเจ็ด สี่จุดแปด นะฮะ นี่ก็คือสองลูกนะครับสองลูกนี้ นะครับ อีกด้านหนึ่ง ฝั่งหนึ่งก็ ห้าแอมป์ นะครับก็คือสองลูกนี้ นะครับ ชาร์จ ชาร์จสองลูกนะครับ ต่อชาร์จแบบไขว้กันนะ ฝั่งนี้นะครับชาร์จกับฝั่งนู้นชาร์จนะครับ แล้วก็ต่อ พ่วงเป็นยี่สิบสี่โวลต์นะ อ่าก็ชุดละสอง นะครับ ชาร์จแบบ atomic แยกชาร์จนะครับ ชาร์จตรงผ่านไดโอด bridge นะครับจะได้ กระแสเยอะกว่านะครับใช้ตัว M ดำนะครับ M M ดำนี่มันจะชาร์จอยู่ที่ประมาณ สามแอมป์กว่าๆนะ ซึ่งมันอาจจะทำให้ไฟ ไม่พอใช้นะมัน แบตเตอรี่ไม่เต็มนะ ทีนี้ก็มาใช้ตัวนี้นะ ซิงร้อนเลยเหมือนกันนะ โอเค ประมาณนี้ครับ